มาครับผมสามเมนูเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าจะพาไปเที่ยวอีสานนะครับโอ้ดูผักแก้มครับผมแจ่วปลาร้าของตากล้องนะโอ้ หอมมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับแล้วก็จะมี ทิ้งไม่ได้เลยส้มตำปลาร้าหอมๆนัวๆนะครับ สุดยอดเลยครับแล้วก็จะเป็นปลานึ่งนะครับโอ้น่ากินมากนะครับ ว้าวสามเมนูนะครับเชิญเพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะครับผม ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ครัวหน้าบ้านสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเหมือนที่ teaser ขึ้นไปหัวม้วนนะครับ บอกว่าจะพาไปเที่ยวอีสานนะครับวันนี้เมนูเด็ดเลยนะครับสาวอีสานมาทำแจ่วปลาร้าให้กินนะครับ เมนูของเราจะมีอยู่3เมนูนะครับก็นึ่งปลานะครับ จะกินคู่กับแจ่วปลาร้าแล้วก็ผักแก้มเยอะมากนะครับ และส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส้มตำน้ำปลาร้านัวๆนะครับในส่วนของเย็นวันนี้นะครับ ครับผมก็ถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับสำหรับเมนู ท้องถิ่นทางภาคอีสานผมเห็นแล้ว ประทับใจอยากกินนะครับเพราะว่าเขามีผักเยอะๆเนี่ยผมก็ซื้อผักมาเยอะแยะเลยทั้งชะอมทั้งถั่วทั้งอะไรหลายอย่างนะครับก็เอามานึ่งนะครับทั้งหน่อไม้ด้วยแตงด้วยนะครับเอารับรองว่าแจ่วแน่นอนแซ่บแน่นอนนะครับมาชิมด้วยกันครับ วันนี้เป็นเมนูทานข้าวนะครับกินข้าวนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับเราจะกินกับ แจ่วปลาร้าแล้วก็ส้มตำเนาะครับผมเชิญเพื่อนๆมาชิมด้วยกันก่อนชิมช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับถูกใจให้หน่อยนะครับ เอาลองปลาร้าก่อนปลาร้า มันอาจจะเป็นคลิปทานข้าวสั้นๆนะครับมัน พิเศษนะครับโอ้ นี่ปลาร้าเป็นตอนเลยนะ น้ำลายแตกเลย แซ่บระวังก้างหน่อย มือก้าง เพราะปลาร้าใส่เป็นตอน มันบอกได้ ไม่ได้สับนะครับใส่เป็นตอนเลย บอกตากล้องไว้ว่าขอเป็นตอนๆนะครับ หน่อย แซ่บ ถังขยะ จะบอกว่า มันไม่ใช่มีผักไอ้นี่อย่างเดียวนะอันนี้มันเขาเรียกว่าผักบางหอยอ่ะเขาเรียกว่าไอ้ที่มันขมๆอ่ะผักอะไรนะ เนี่ยมะระ มีมะระด้วยยอดมะระแต่ผมจะกินทั้งหมดอย่างนี้ละมันจะเป็นยาระบาย กินทั้งยวงเลย นี่ ขมขมขมจำลอมครับ ใช่ใช่ โอ้มีช้อนอยู่ ช้อนกลาง แซ่บ ว้าว ข้าวคำโตๆ หวานมาก แซ่บอีหลี เมนูบ้านๆอย่างนี้กินข้าวอร่อยครับยิ่งเป็นข้าวเหนียวนะ จ้ำเข้าไปนะพอดีได้หุงข้าวไว้แล้วนะครับ ก็กินข้าวเจ้านะครับข้าวสวย จริงๆหมอก็ให้กินข้าวสวยนะเพราะว่ากินข้าวเหนียวเนี่ยมันย่อยยากเนาะครับ นี่คำใหญ่ๆ แซ่บแซ่บแซ่บ ว้าวมาดูเนื้อปลาครับปลานึ่งนี่ เนื้อขาวตั้ว หอมตะไคร้หอมใบมะกรูด อันนี้หน่อย <coughs> ส้มตำแซ่บๆว้าว ว้าว น้ำเข้มข้นเหลือเกินส้มตำ เหงื่อแตกเลยไหลพึกเลย ซดน้ำอ่ะ น้ำส้มตำอร่อยมาก เปรี้ยวพอดี หวานพอดีนิดๆ แต่นี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ เพราะว่า คุยกับตากล้องไว้ว่าต่อไปนี้ จะลดเผ็ดลงนิดหน่อยเพื่อสุขภาพครับผม เหงื่อน้ำท่วมทั้งตากล้องทั้งผมเลย เอา คลิปสั้นๆนะครับสำหรับเมนูนี้ เพราะอากาศมันร้อนมาก เหงื่อย้อยปดๆเลย โอ้เอาอีกคำหนึ่งนะครับก่อนปิดคลิปเนาะสั้นๆข้าวก็หมดไปครึ่งจานแล้ว คือเดี๋ยวจะกินต่ออยู่นะครับแต่ว่า จะตัดเป็นที่สั้นๆนะครับเพราะว่า ไม่ได้เปิดพัดลมเนาะ อากาศมันร้อน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเปิดพัดลมปั๊บเสียงมันเข้ามาในไมค์นะครับเอาโอเค วันนี้ นำเสนออยู่3เมนูนะครับ น้ำพริกปลาร้านะครับหรือว่าแจ่วปลาร้าหอมๆผักกับนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะมากนะครับผักกับเป็นร้อยอ่ะ แล้วก็ส้มตำเนี่ยจะบอกได้เลยว่า แซ่บอีหลีครับทำให้เหงื่อแตกได้เลยนะครับแล้วก็ปลานึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินกันต่ออยู่นะครับก็ชิมไปคำหนึ่งนะครับก็ถือว่ารสชาติใช้ได้มากนะครับอ่ะโอเคครับขอฝาก สามเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับ สำหรับเพื่อนเข้ามาติดตามใหม่นะครับ น้ำลายแตกหรือว่าเป็น เหงื่อไม่รู้เนาะเต็มหน้าไปหมดแล้วนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ